สวัสดีครับผม วันนี้หลังเลิกงานก็มาเรียงไม้เข้าเตาไว้ครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุด ก็จะได้ จุดเตาพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็เป็นไม้ยูคา เป็นยังสดอยู่ครับ ก็น่าจะใช้เวลา นานพอสมควรกว่าเตาจะติดเพราะว่ามันเป็นไม้สดครับ เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงไว้ก่อนครับ ฝนตกด้วยครับวันนี้ฝนกำลังตกเลย หยุดไป 2-3 วันกลับมาตกอีกแล้วฝน น่าจะได้ ตามเตาวันนี้ ก็ เลี้ยงเข้าเตาไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ถ้าจุดตอนนี้ก็คง ใช้เวลา ดึกหน่อย 3-4 ทุ่มกว่าเตาจะดับ เลยต้องเป็นจุดตอนเช้าดีกว่า ครับ ก็มี ต้นใหญ่มั่งเล็กบ้างผสมกันไปครับ เป็นไม้ยูคา ขนาด ตั้งแต่ 2 นิ้วถึง 4 นิ้วครับ แต่เป็นไม้แห้งขนาดนี้ก็ ใช้เวลาไม่นานครับ เวลารวมทั้งหมดตั้งแต่ เริ่มจุดเตาก็ไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงก็ได้ถ่านแล้ว อันนี้ ไม้ยังไม่ทันแห้งดี บาง ท่อนก็ เพิ่ง หั่นมาสดๆเลยครับ ก็น่าจะใช้ ฟืนเป็นเชื้อเพลิงครับ เที่ยวนี้เพราะว่าไม้ฟืนเราเยอะมากเลย ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาจุดเตากันครับ เดี๋ยวเรียงไม้ไว้ก่อนครับ